สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับสตาร์ทอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมอยู่ที่ SP Center Car นะครับขงเบ้งครับอยู่ที่ซอยเสรีไทย 70 นะครับผมวันนี้ผมมีรถมานำเสนอนี่เลยนะ เป็น ISUZU DMAX นะครับตัว 1.9Z ตัว Highlander นะตัวแคปนะครับปี 2022 แท้นะครับสำหรับคันนี้ภายนอกสีบรอนซ์เงินเลยแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวผมจะพาชมกันนะว่ารถตัวรถมีอะไรกันบ้าง นะครับเดี๋ยวผมจะพาชมกันนะครับว่าตัวนี้มีอะไรสวยๆให้ดูกันบ้างนะ อย่างไฟหน้านี่ดูไฟหน้าแบบสวยๆเลยตัวนี้ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับมาพร้อมไฟ Daytime Dimming Light นะครับวิ่งในเส้นโคมเดียวกันแบบนี้เลย นี่ไฟตัดหมอกกระจังหน้าเป็นตัว Minor Change ตัวณปัจจุบันเลยนะ นี่ไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ตัวกระจังหน้าตัวนี้นะครับจะเป็นสีโครเมียมนะครับ เขาเรียกว่ายังไงอ่ะอีซูซุตัวนี้เขาเรียกว่ากระจังหน้าเขี้ยวกุดตัวนี้ แล้วก็เนี่ยภายตัวรอบคันนะครับรถ body เดิมทั้งคันโครงสร้างเดิมทั้งคันนะ อย่างตัวล้อแม็กนี่ก็เป็นล้อแม็กล้ออัลลอยเดิมๆจากโรงงานขอบ 17 นิ้วนะครับโลโก้อีซูซุชัดเจนเลย นี่ภาพสวยๆแล้วก็ได้รู้สึกจะได้เป็นยางปีใหม่ด้วยนะ ยางปี 22 แต่ว่าดอกสะพานยางอะไรอยู่แน่นครบหมดเลยนะครับ ใช้งานได้อีกยาวๆนะ แล้วก็ด้านข้างรถกันบ้าง ด้านข้างรถครับ ตัวครอบกระจกมองข้างก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถ จะเป็นสีเดียวตัวรถเลยตัวนี้ แล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวด้านข้าง นี่ออกแบบมาแบบสปอร์ตเลย เป็นทรงเส้นตรงแบบนี้นะ เล็กๆแบบนี้ แล้วก็มาพร้อมกับบันไดด้านข้างตัวรถนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นแคปเปิดได้นะ เดี๋ยวผมจะพาดู liner นี่ liner ใหม่มากตัวนี้ นะครับกระบะ liner นะครับตัวนี้นะครับรถ ถ้าที่มองเนี่ยยังไม่เคยบรรทุกหนักหรือบรรทุกอะไรมาเลยนะ ค่อนข้างเดิมอยู่นะครับสำหรับคันนี้ เนี่ยก็ได้เป็นปี 2022 ซะด้วย รถสวยมากนะ แล้วก็เป็นสีออกบรอนซ์เงิน สีเทาอ่อนๆหน่อยนะ ไฟท้ายนี่ ไฟท้ายสวยมากมันเป็นไฟท้ายรมดำมาด้วยครับ จะมีสีดำภายในโคมด้วย แล้วก็กันชนท้ายเหมือนกัน นี่ก็เป็นจากโรงงานเดิมๆทั้งคันนะครับ มาพร้อมกับกล้องมองหลัง มีมาให้แล้วนะ ตัวนี้กล้องมองหลัง เป็นตัว 1.9Z ตัว Highlander ตัวแคปเปิดได้นะครับ ปี 2022 นะ เดี๋ยวผมจะพาชมเลยว่า รถเนี่ยโครงสร้างเดิมยังไงนะ เดี๋ยวผมจะพาเลาะในแต่ละจุดกันเลยไปแล้วครับ อย่างที่บอกครับตัวนี้เป็นแคปเปิดได้นี่ เปิดได้กว้างแบบนี้เลย นี่นะ นี่ครับ พาดูได้เลยนี่ ตัวหัวน็อตที่ขอบประตูตัวแคปรอย mark เดิมหมดทุกจุด รถยังไม่เคยมีการขันนะครับ จากโรงงานเดิมๆทั้งคัน นี่เดี๋ยวผมเลาะให้ดู นี่ครับ นี่คือเดิมหมดเลยนะ ทุกอย่างนะครับโครงสร้างเรารับประกันหมดนะว่ารถไม่มี พลิกคว่ำชนหนักจมน้ำเล่มสูญหายชำรุดเราไม่มีเอาเข้ามาแน่นอนแล้วก็ตัวเบาะแคปนี้ก็ได้เป็นเบาะหนังให้ด้วยสีดำ แล้วก็พวก เครื่องมือแม่แรงอะไรก็จะอยู่ใต้นี้หมดเลยนะครับครบหมดเลยนะอุปกรณ์แล้วก็ตัวเบาะนะตัวเบาะคนขับคู่หน้าเนี่ย จะเป็นเบาะผ้าสีดำ เดินด้ายขาวนะครับ แล้วก็ที่พวงมาลัยก็ตัวนี้จะมี multifunction ที่พวงมาลัยนะเพิ่มเสียงลดเสียงได้ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 63,000 กิโลเมตรเท่านั้นเอง แล้วก็ตัวหน้าจอครับหน้าจอเป็นระบบ touch screen นะ เชื่อมต่อบลูทูธได้เหมือนกันนะครับตัวนั้นแล้วก็มีแอร์เป็นระบบแอนะล็อกปรับหมุนด้วยมือ เป็นเกียร์ธรรมดา6 speed ครับผม นี่แล้วก็ตัวนี้สามารถตั้งไฟสูงต่ำได้นะครับ ปรับไฟสูงต่ำได้เลยที่ว่าหมุนตรงนี้ได้เลยนะ แล้วก็อย่างโครงสร้างตัวรถภายด้านหน้าเนี่ยครับรอย ขันน็อตหรือว่าอะไรพวกนี้ประตูหน้าเนี่ยไม่มีเลยนะเดิมจากโรงงานทุกจุดนะครับสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมจะพาชมห้องเครื่องกันบ้าง สำหรับห้องเครื่องตัวนี้นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ 1.9 ตัวดีเซลนะเดี๋ยวผมจะพาชม นี่ดูได้เลยห้องเครื่องใหม่ๆเลย นี่ดูสครับเพจตรงนี้ได้เลยครับใหม่กริบรอย mark จากโรงงานยังอยู่นะครับรถไม่มีชนหนักแน่นอนตัวนี้ ดูจากโครงสร้างของตัวรถนะครับทุกจุดกลมสนิทหมดเลย นี่ครับหัวนงหัวน็อตนี่ครับเม็ดอาร์ครอยเชื่อมต่อจากโรงงานครบหมดเลยนะฝากระโปรงก็ไม่เคยถอดนะครับ แล้วก็ห้องเครื่องตรงนี้เนี่ยใหม่มากถึงแล้วก็รถจริงๆวิ่งอยู่แค่หลักหมื่นเองนะรถประมาณ2ปีกว่าวิ่งแค่60,000กว่ากิโลเท่านั้นเองห้องเครื่องใหม่กริบทุกอย่างนะครับเรารับประกันโครงสร้างนะแล้วก็อย่างหนึ่งเรามีประกันฉุกเฉิน24ชั่วโมงครับ1ปีทั่วประเทศได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นรถน้ำมันหมดกุญแจหมดกุญแจหาย แบตเตอรี่หมดเรามีบริการวิ่งทั่วประเทศเลยแล้วก็สำหรับเจ้าคันนี้นะราคาผมขายถูกมากนะอยู่แค่เพียง 495,000 บาทเท่านั้นเองนะครับค่างวดเนี่ยผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะตัวนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งถ้าลูกค้าเครดิตดีนะออกรถ999 บาทเท่านั้นเองนะครับผมลูกค้าท่านไหนนะที่สนใจอยากได้รายละเอียด ตัวรถคันนี้นะเพิ่มเติมนะครับโทรได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยหรือ นัดหมายดูรถเนี่ยก็ติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างอยู่ผมอยู่ที่ SP Center Car นะครับขงเบ้งซอยเสรีไทย70นะครับผม เดี๋ยวว่ายังไงถ้าลูกค้าคนไหนสนใจอย่าลืมโทรได้ที่เบอร์ด้านล่างแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ